ผลการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยกับ BRN จบลงแล้วครับและแถลงผลการหารือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เอง เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายมีแถลงการร่วมกันที่จะลดเหตุรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับอย่างให้เห็นผลนะครับโดยจะเสนอแผนนี้ระหว่างกันก่อนเดือนรอมฎอนหรือภายในวันที่ 25 เดือนนี้ คุณมนตรีอุดมพงศ์รายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ คุณมนตรีครับ
ครับคุณกิติครับหลังจากใช้เวลาเกือบ9 ถึง 10 ชั่วโมงในการพูดคุยกันกับทางกลุ่ม BRN ล่าสุดได้มีผลออกมาแล้วนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้เปิดเผยผลการพูดคุยเบื้องต้นใน2ประเด็นหลักไปฟังรายละเอียดในการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
กระบวนการได้มีการร้องเรียนมา 5 ข้อนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ได้ชี้แจงไปว่าเราได้มีพัฒนาการในการดำเนินการเพื่อสืบสภาพข้อเท็จจริง จะได้แสวงหาคำตอบตรง 5 ข้อนั้นนะครับ แล้วก็ปัญหาของเราเราก็สะท้อนเห็นว่าที่ยังไม่สามารถที่จะตอบคำถามกันได้เนี่ยเพราะความชัดเจนของข้อเรียกร้องนะในเชิงภาษาต่างๆเนี่ยมันไม่เกิดความชัดเจน ดังนั้นกระบวนการก็รับข้อนี้ไปนะครับ ที่จะส่ง รายละเอียดคำชี้แจงแถลงไขเนี่ยของเนื้อหาใน 5 ข้อนั้นน่ะให้มีความชัดเจนนะครับ โดยเร็วก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนนะครับ มาให้ทางเราเพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วก็จะได้ไปแสวงหาคำตอบร่วมกันต่อไปนะครับ ส่วนในประเด็นที่ 2 ก็ประเด็นหลักครับ ก็ต้องกลับไปเรื่องการลดเหตุความรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็เห็นพ้องต้องกันที่จะร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ในเดือนรอมฎอนนะครับ ที่เราจะลดเหตุความรุนแรง ตอนนี้มาตรการที่จะดำเนินการลักษณะอย่างใดเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะต้องนำกลับไปนะครับ แล้วก็รีบนำมาเสนอก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนว่าเราจะมีการปฏิบัติและร่วมดำเนินการกันในลักษณะใดครับผมครับ
ที่เห็นเป็นรูปธรรมค่อนข้างชัดเจนขึ้นในการคุยกันครั้งนี้ก็คือมีแถลงการร่วมของทั้งสองฝ่ายนะครับโดยใจความคร่าวๆระบุว่าการประชุมหารือเพื่อสันติภาพชายแดนภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้ ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบในข้อตกลงหลักการลดเหตุความรุนแรงตลอดเดือนรอมฎอนซึ่งถือเป็นเดือนอันประเสริฐเพื่อให้ประชาชนได้เกิดความปลอดภัยส่วนหนึ่งของแถลงการระบุว่าฝ่าย BRN จะส่งคำอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับข้อเสนอ 5 ข้อตามที่ได้มอบให้กับฝ่ายไทยแล้วหลังจากที่ได้รับคำอธิบายเกี่ยวเนื่องกับเรื่องดังกล่าวจากฝ่ายไทยที่รับจะจัดเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะให้นำกลับมาสู่ที่ประชุมรวมทั้งนำเสนอต่อ BRN ผ่านผู้อำนวยความสะดวกต่อไปซึ่งในที่นี้หมายถึงมาเลเซียนะครับ ประเด็นเรื่องการหาทางยุติเหตุรุนแรงให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมเป็นหัวข้อหนึ่งที่ถูกยกมาพูดคุยกันในการคุยกันในครั้งที่ 3 นี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนที่จะเริ่มต้นในอีก1 เดือนข้างหน้านี้จะใช้เป็นดัชนีชี้วัดแต่ว่าแผนการในการปฏิบัติของทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องถูกนำเสนอถึงกันและกันก่อนจะถึงช่วงเดือนรอมฎอน
ณวันนี้จึงมีการพูดคุยกับฝ่ายกระบวนการ ซึ่งกระบวนการก็เห็นพ้องกับเรานะครับ ก็จึงจะทำรายละเอียดเนี่ย ในเรื่อง5ข้อเนี่ยอย่างชัดเจนว่าแต่ละข้อแต่ละประเด็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วจะส่งกลับมาให้เราก่อนที่จะถึงวัน
อยู่จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไหมครับ
เดือนรอมฎอนครับผมครับ แต่ว่ายังไงก็ยังยืนยันว่าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทย
ทีนี้จะมีอะไรชี้วัดครับว่าความรุนแรงเนี่ยลดลงตามที่ได้ตกลงกันบนโต๊ะเจรจา
ก็เมื่อถึงเหตุตรงเดือนรอมฎอนนั่นแหละครับ พอมาตรการที่เสนอมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าฝ่ายของเราจะลดการปฏิบัติการยังไงของเขาจะลดการปฏิบัติการยังไงแต่แน่นอนครับมาตรการการรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยยังคงต้องมีอยู่นะครับรักษาความปลอดภัยสถานที่ต่างๆที่สำคัญต้องมีอยู่แต่ว่าวิธีการตรงนี้จะปรับกันให้เป็นรับได้ซึ่งกันและกันครับผมครับ
แต่ว่าสอง
แล้วก็เพิ่มเติมครับในเรื่องความรุนแรงเนี่ยครับมันก็จะมีพัฒนาการไปเรื่องการอำนวยยุติธรรมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับศอ.บต.จะได้จัดคณะกรรมการคณะทำงานในเรื่องการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดความชัดเจนนะครับที่เขาร้องขอมาก็เป็นประเด็นที่3ในเรื่องอำนวยความยุติธรรม
มาตรการของฝ่ายเราเนี่ยจะพูดให้ชัดได้ไหมครับว่าลดการปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มในช่วงเดือนรอมฎอน
ก็เป็นถือว่าเป็นมาตรการตรงนั้นเราคงจะต้อง เพลาลงหรือหยุดลงนะครับส่วนตรงนั้นแน่นอนแต่ว่ามาตรการที่ยังต้องรักษาความปลอดภัย soft target กับสถานที่ต่างๆยังคงมีอยู่นะครับไม่ใช่หยุดอะไรไปทุกอย่างไม่ใช่ใช่ครับ
มั่นใจได้แค่ไหนว่าเขาสามารถสื่อสาร กับฝ่ายปฏิบัติการในพื้นที่ได้ทั้ง3จังหวัดนะ
ณตอนนี้เขายืนยันนะว่าเขาสามารถสื่อสารกับฝ่ายปฏิบัติการและขณะเดียวกันเนี่ย ไม่เฉพาะฝ่ายปฏิบัติการเขาก็จะเป็นสะพานเชื่อมกับ ขบวนการอื่นด้วยครับผมครับ
ถ้าฟังจากการเปิดเผยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจะเห็นว่านับจากนี้ไปจะมีประเด็นที่ต้องจับตาอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับนั่นก็คือรายละเอียด 5 ข้อที่ BRN เสนอมานั้น ได้รับการทักท้วงว่าควรจะมีรายละเอียดที่เป็นลายลักษณ์อักษรและชัดเจนมากกว่านี้และจะต้องส่งถึงมือเจ้าหน้าที่ของไทยก่อนจะถึงเดือนรอมฎอนหรืออย่างน้อยที่สุดภายในวันที่ 25 เดือนนี้เช่นเดียวกับแผนของเจ้าหน้าที่ไทยก็จะส่งถึงทาง BRN ในช่วงเวลาเดียวกันและหลังจากนั้นตลอดเดือนรอมฎอนจะเป็นช่วงของการวัดผลว่าจะไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นและถ้าเกิดว่ายังคงมีการเกิดขึ้นนั้นทั้งสองฝ่ายจะต้องหารือร่วมกันถึงสาเหตุที่ยังคงเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการพูดคุยกันซึ่งคาดกันว่าการพูดคุยกันนั้นจะมีอีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอนแต่ยังไม่กำหนดช่วงวันเวลาครับ